เรื่องเด็กมากมาย ต้องเรียกว่าอย่างน่าใจหาย ตัวเลขที่เราได้เห็นอย่างเรียกว่าเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับจากศูนย์นั้นเราเห็นว่า ประเด็นของเรื่องเด็กนะครับกำลังเป็นสภาวะที่เข้าขั้นวิกฤตในสังคมใน ขณะปัจจุบัน เป็นทั้งผู้ถูกกระทำและเป็นผู้กระทำการเองนะครับมีการ ฆ่านะครับการแทง นะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่สะเทือนใจและเกิดความสูญเสีย ต้องบอกว่าเวลามีกรณีเรื่องเด็กเกิดขึ้นและเยาวชนเกิดขึ้นนั้น ครอบครัวของผู้ถูกกระทำ ก็สูญเสีย ครอบครัวของผู้กระทำ ก็สูญเสียเช่นกัน ดังนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญนะครับ คงต้องฝากว่าสาเหตุที่เกิดความรุนแรงต่างๆนั้นจากการประเมินของกระทรวงพม.โดยศูนย์ศรส.นั้นมีอยู่ประมาณ 5-6 ประเด็นด้วยกัน ประเด็นแรกเป็นสิ่งที่คงไม่สามารถที่จะบังคับได้แต่สามารถป้องกันและแก้ไขได้เป็นเรื่องความปกติของสารเคมีในสมองเป็นความรู้สึกนิดๆนะครับซึ่งในกรณีนี้ก็จะเกิดภาวะป่วยทางจิตขึ้นมาก็จะต้องแก้ไขนะครับตามระเบียบตามแนวทางต่อไป แต่ในส่วนต่อมาเป็นสาเหตุมาจากครอบครัว เป็นการเลี้ยงดูนะครับการดูแลเอาใจใส่ที่ไม่เหมาะสมขาดการเอาใจใส่กับเด็กและเยาวชนนะครับตามที่ควร ขาดการชี้นำนะครับการสั่งสอนที่ถูกต้องจากบุคคลในครอบครัวด้วยกันเอง ปัจจัยที่ 3 เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมและชุมชนครับที่ทำให้เยาวชนและเด็กของเรานั้นมีความเสี่ยงสูงขึ้นที่จะเข้าไปพัวพันกับอบายมุขเข้าไปพัวพันกับยาเสพติดและสิ่งที่ไม่ดีสิ่งผิดกฎหมายทั้งหลาย ประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องรายได้และความเป็นอยู่ของครอบครัวของเด็กและเยาวชนที่พอมีความยากจนมีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจขึ้นมานะครับก็มีความล่อแหลมครับที่จะหาวิธีง่ายๆในการทำเรื่องผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ เดินดำเนินคดีภายในที่สุด รวมถึงประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องในสถานศึกษาที่มีการบูลลี่กันไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาหรือแม้แต่ผ่านทางช่องทางไซเบอร์นะครับการบูลลี่ต่างๆเหล่านั้นก็จะเป็นหนึ่งในตัวกระตุ้นที่ให้เกิดความรุนแรงไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำและผู้กระทำทั้งหลายนะครับและประเด็นสุดท้ายคงต้องขอฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับเกี่ยวกับการเสนอข่าวแล้วก็รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องเกมออนไลน์สื่อต่างๆโซเชียลมีเดียหลายๆแพลตฟอร์มคงต้องขอฝากนะครับพี่ๆสื่อมวลชนว่าการนำเสนอข่าวต่างๆนั้นบางครั้งไม่จำเป็นที่จะต้องให้รายละเอียดจนครบถ้วน เพราะยิ่งเวลามีข่าวเพิ่มมากขึ้นก็จะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบจากคนกลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือแม้แต่ผู้ใหญ่ด้วยกันดังนั้นคงต้องขอฝากสื่อมวลชนอีกแขนงหนึ่งนะครับในการที่จะ จำกัดการนำเสนอรายละเอียดไม่ได้จำกัดการนำเสนอข่าวนะครับแต่จำกัดการนำเสนอรายละเอียดของแต่ละเคสที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผู้ถูกกระทำไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำสถานที่นะครับบางครั้งพูดถึงตำบลอำเภอจังหวัดไปเลยแทบจะชี้ได้เลยว่าผู้ถูกกระทำหรือว่าผู้กระทำนั้นเป็นคนที่บ้านอยู่ไหนหรือชื่ออะไรนะครับประเด็นต่างๆเหล่านี้ทางกระทรวงพม.เรานะครับมีความเป็นห่วงเป็นใยอย่างยิ่งและจากการที่ได้มีการประชุมคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาตินะครับเมื่อวานนี้นะครับเราได้มีแนวทางที่สำคัญคือป้องกันที่จะไม่ให้เด็กนั้นก้าวข้ามจากกลุ่มเสี่ยงกลายเป็นกลุ่มผู้ที่กระทำความผิด การที่จะป้องกันนะครับเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ว่าต้องอาศัยความร่วมมือของทุกๆหน่วยงานนะครับทุกหน่วยราชการและภาคเอกชนคนในชุมชนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันครอบครัวที่จะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับในการที่จะป้องกันไม่ให้เด็กและเยาวชนของเรานั้นก้าวข้ามจากกลุ่มเสี่ยงกลายไปเป็นกลุ่มผู้กระทำความผิดนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความรุนแรงในเด็กและเยาวชนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในช่วงที่ผ่านมา ต่อมาครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ ข้อกฎหมายที่กระทรวงพม.เราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับปัจจุบันนั้นเรามีกฎหมายอยู่ประมาณ3ฉบับที่ผมเองได้ขอให้คณะกรรมการกฎหมายเร่งดำเนินการนะครับมีพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงภายในครอบครัวนะครับมีร่างพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ แล้วก็มีร่างพรบคุ้มครองเด็กนะครับซึ่งการทำงานและการประชุมของคณะกรรมการคุ้มครองเด็กเมื่อวานนี้นะครับเราก็จะเร่ง revise จากหลายๆหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็จะได้ข้อสรุปโดยเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของร่างพรบคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะครับในปลายปีนี้จะมีการประชุมสำคัญระดับโลกที่ เมืองโบโกตานะครับเมืองหลวงของประเทศโคลัมเบียเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยของเด็กและเยาวชนในครอบครัวกฎหมายฉบับนี้นะครับเราตั้งเป้าว่าจะทำให้เสร็จภายในปีนี้นะครับจริงๆจะภายในไตรมาส 2 ของปี 2567 นะครับเพื่อที่จะได้เข้าสู่กระบวนการผ่านทางครม.และก็ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเพื่อที่ปลายปีนะครับประเทศไทยจะได้สามารถกล่าวบนเวทีโลกได้ว่าเรามีกฎหมายคุ้มครองการกระทำความรุนแรงนะครับในกับบุคคลในครอบครัวขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว นอกจากร่างพรบต่างๆนะครับก็ยังมีอนุบัญญัตินะครับหรือกฎหมายรองที่ทางกระทรวงพม.เราเร่งดำเนินการอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานปลัดนะครับใน กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะครับกรมสตรีและสถาบันครอบครัวนะครับกรมพัฒนา สังคมและสวัสดิการนะครับกรมคนพิการนะครับรวมไปถึงกรมผู้สูงอายุนะครับเรามีกฎหมายลำดับรองอยู่รวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ยประมาณ10กว่าฉบับที่เรากำลังเร่งดำเนินการอยู่นะครับซึ่งคณะทำงานทางด้านกฎหมายก็ได้เร่งการประชุมแล้วก็จะได้ออกกฎหมายลำดับรองมาโดยเร็วนะครับและในประเด็นสุดท้ายที่จะขออนุญาตเรียนนำเรียนสื่อมวลชนก็คือว่าในวันที่ 7 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับทางกระทรวงพม.เราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสัมมนาแล้วก็เวิร์กช็อปนะครับเกี่ยวกับเรื่องปัญหาโครงสร้างประชากรนะครับเราจะจัดขึ้นที่ศูนย์สิริกิติ์ในวันที่ 7 มีนาคมที่จะถึงนี้จะเป็นการเชิญทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับปัญหาของโครงสร้างประชากรนะครับทั้งภาครัฐทางภาคเอกชนรวมไปถึงสื่อมวลชนนะครับเข้ามาร่วมกันให้รับทราบแล้วก็หาแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาโครงสร้างประชากรที่วันนี้ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วว่าประเทศไทยของเราเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์แบบเรียบร้อยแล้วและถ้าหากว่าไม่ได้รับการแก้ไขหรือดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งอีกไม่เกิน10 ปีจากนี้ไปประเทศไทยของเราจะก้าวเข้าสู่สถานะสังคมผู้สูงอายุสุดยอดซึ่งจะทำให้ปริมาณกลุ่มคนที่จะเป็นอยู่ในอายุ แรงงานนั้นจะน้อยลงไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีและแนวนโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาในด้านต่างๆนั้นก็จะไม่สามารถทำได้เพราะประเทศไทยจะขาดซึ่งกลุ่มคนที่เป็นชั้น กลุ่มอายุที่เป็นการทำงานอยู่นะครับดังนั้นการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะครับเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างประชากรที่จะจัดขึ้นในวันที่ 7 มีนาคมที่จะถึงนี้ที่ศูนย์สิริกิติ์นั้นก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกฝ่ายนะครับผ่านทางสื่อมวลชนนะครับขอให้มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นหาแนวทางนะครับให้เป็นทางออกกับประเทศไทยด้วยกันนะครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตนะครับสิ่งที่เราได้ประชุมกันในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับการทำงานในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับเพียงเท่านี้ก็ไม่ทราบทางสื่อมวลชนมีประเด็นอะไรอยากจะซักถามไหมครับเชิญครับ โอเคนะเรื่องการบ้านไม่มีครับมีการเมืองเชิญครับ
การก้าวไกลยติเรื่องการเลือก112ตรงนี้มองว่ามันจะกระทบหรือว่าส่งผลต่อการเมืองไทยยังไงบ้างคะ
ในส่วนของ ถอดหมวกรัฐมนตรีออกใส่หมวกหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับ ในส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาเราพูดมายืนยันตั้งแต่แรกนะครับว่าการทำงานเชิงการเมืองของพรรคชาติไทยพัฒนาการแก้ไขกติกานโยบายต่างๆนั้นเราจะไม่แตะนะครับมาตรา นะครับแล้วก็หรือแม้แต่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่นะครับหมวด1หมวด2นั้นเราก็ยังยืนยันให้คงเดิมอยู่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงดังนั้นการที่ศาลตัดสินออกมาเช่นนี้นะครับแน่นอนก็จะกระทบกับการทำงานของพรรคก้าวไกลเพราะว่าแนวทางการทำงานของแต่ละพรรคก็จะแตกต่างกันไปแต่ว่ายังมีอีกหลายพรรคที่มีแนวทางที่ตรงกันกับพรรคชาติไทยพัฒนายกตัวอย่างเช่นพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันนะครับเรามีแนวทางตรงกันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายมาตรา 112 นะครับกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือแม้แต่เรื่องหมวด 1 หมวด 2 ของรัฐธรรมนูญนะครับก็เป็นเหตุที่มาของรัฐบาลชุดปัจจุบันดังนั้นผลกระทบก็จะมีแต่ว่าจะจำกัดอยู่ในส่วนของการทำงานของพรรคก้าวไกลนะครับ
มองว่ากระแสนิยมของทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะเพิ่มมากจาก สวจะเริ่มเกิด แรงกระเพื่อมใหม่ของประชาชนนะคะ
ผมคิดว่ากลุ่มพี่น้องประชาชนที่นิยมในพรรคก้าวไกลก็จะยังนิยมอยู่ตลอดเหมือนเดิมนะครับส่วนกลุ่มคนที่ไม่ได้มีความคิดเห็นต่างไปก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนใจอะไรมากมายเพราะว่าเรื่องความคิดต่างๆของสังคมในปัจจุบันนั้นค่อนข้างจะเซตเป็นเฟรมเอาไว้เรียบร้อยแล้วอย่างเช่นแฟนคลับของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับก็คงจะยังเหนียวแน่นอยู่กับพวกเราอยู่ในขณะที่แฟนคลับของพรรคก้าวไกลและแต่ละพรรคนั้นก็ยังคงเหนียวแน่นอยู่กับแต่ละพรรคคงไม่ได้กระทบกับฐานความนิยมของแต่ละพรรคอย่างไรนะครับ
แสดงว่าไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นจุดเปลี่ยนทางการเมือง
ณวันนี้นะครับณวันนี้คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็ยังไม่ได้ณวันนี้ย้ำก่อนว่าณวันนี้นะครับยังไม่ได้มีการกระทบหรือเปลี่ยนแปลงอะไรกับการเมืองแต่ว่าในอนาคตอีก3 เดือน 6 เดือนจากนี้ไปก็คงต้องดูขั้นตอนของศาลหรือว่าแม้แต่องค์กรอิสระนะครับว่าจะมีการดำเนินการทางกฎหมายตามคำร้องของผู้ที่เข้าไปร้องเรียนนั้นแต่ละเรื่องนั้นเนี่ยอย่างไรถึงตอนนั้นคงจะต้องมาประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าณวันนี้ด้วยคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่มีขึ้นนั้นก็คงยังไม่ได้กระทบอะไรกับการเมืองในขณะนี้นะครับ
มองว่าการเลือกตั้งรวมของการชุมนุมก็
ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะไม่มีการพูดถึงมาตรา 112 ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับหรือในระบบรัฐสภาเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้ชี้ชัดออกมาเรียบร้อยแล้วส่วนจะตีตนไปก่อนไข้ว่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นนี้ผมคิดว่าวันนี้ประเทศไทยเรายังมีปัญหาอีกมากนะครับที่ควรจะต้องได้รับการแก้ไขปัญหาเรื่องอื่นผมยังคิดว่าก็ให้ต่างคนต่างคิดนานาจิตต่างกันไปแต่ในฐานะของพรรคชาติไทยพัฒนาวันนี้เรามีภารกิจในการทำงานให้กับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เราคิดว่ายังมีภารกิจอีกมากมายที่จะต้องเร่งแก้ไขนะครับส่วนเรื่องอื่นถ้าใครคิดว่าจะเป็นเรื่องด่วนก็ว่ากันไปแต่ชาติไทยพัฒนาคิดว่าปัญหาสำคัญคือปัญหาทางด้านสังคมและก็โครงสร้างของประชากรที่เราต้องเร่งแก้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับมีเชิญครับ การสแกนกลุ่มเด็กเสี่ยงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าเด็กที่อย่างเมื่อสักครู่ที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่ว่าเด็กที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนั้นคงต้องดูทั้งสภาพแวดล้อมนะครับสภาพครอบครัวสภาพเศรษฐกิจของครอบครัวรวมไปถึงสภาพแวดล้อมของโรงเรียนสถานศึกษาว่าเป็นอย่างไรคนที่อยู่ในชุมชนและคนที่อยู่ในครอบครัวนั้นจะเป็นคนที่สามารถช่วยสแกนได้อย่างดีที่สุดผมถึงได้พูดอยู่เสมอนะครับว่าปัญหาเรื่องสังคมนั้นไม่ใช่ปัญหาของภาครัฐอย่างเดียวแต่เป็นปัญหาที่ชุมชนและพี่น้องประชาชนทุกคนต้องช่วยกันเอาใจใส่แล้วก็สอดส่องดูแลอย่างเช่นถ้าหากว่า เราเห็นพฤติกรรมของคนข้างบ้านเปลี่ยนไปนะครับโดนออกจากงานหรือว่ามีสภาพเศรษฐกิจหรือว่าเรียกว่าปัจจัยห้อมล้อมที่เปลี่ยนไปนั้นถ้าอาจจะเกิดส่งผลกระทบกับเยาวชนหรือเด็กของบ้านนั้นได้ก็คงต้องบอกเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาเพราะเวลามันเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ยหากเยาวชนหรือเด็กคนหนึ่งไปก่อปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลกระทบเพียงแค่ครอบครัวนั้นครอบครัวเดียวมันมีทั้งครอบครัวผู้ถูกกระทำของครอบครัวผู้กระทำด้วยเช่นกันญาติพี่น้องจะได้รับผลกันหมดนะครับดังนั้นการ เรียกว่าสแกนหากลุ่มเด็กเสี่ยงนั้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกหน่วยงานและภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนในชุมชนนั้นจะต้องช่วยกันนะครับประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องการลดอายุของ เด็กที่กระทำความผิดซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 12 ปีนั้นต้องเรียนว่าวันนี้ถ้าหากว่าสมมุติมีการปรับอายุของผู้กระทำความผิดลงจาก 12 ปีเหลือ 10 ปียกตัวอย่าง หรือ 11 ปีก็แล้วแต่ผมมั่นใจว่าอีกไม่นานเราก็จะเห็นผู้กระทำความผิดที่มีอายุต่ำกว่าเกณฑ์ลงไปอีกก็คือ 9 ขวบ 8 ขวบ และถึงเมื่อนั้นเราจะลดเพดานอายุลงไปอีกหรือไม่จะลดลงไปจนกระทั่งเหลือ 3 ขวบ 2 ขวบหรือไม่ ซึ่งประเด็นเหล่านี้ผมคิดว่า หัวใจสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่อายุ หัวใจสำคัญอยู่ที่การสแกนเด็กกลุ่มต่างๆแล้วก็ความเอาใจใส่ของสังคมเพราะว่าข้อมูลจากศูนย์ศรส.ที่ผมได้กล่าวไปเบื้องต้นนั้นสะท้อนให้เห็นครับว่าวันนี้ปัญหาของสังคมไทยเป็นเวลาที่ครอบครัวพ่อแม่และบุคคลที่ล้อมรอบตัวเด็กและเยาวชนนั้นต้องให้ความสำคัญอย่างมากมิฉะนั้นแล้วท่านไม่รู้เลยครับว่าผลกระทบนั้นมันจะตกอยู่ที่ตัวท่านหรือไม่ ดังนั้นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเด็กและเยาวชนในวันนี้ย้ำเลยนะครับว่าเป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายทั้งภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องในชุมชนนั้นต้องช่วยกันดูครับ ขอบคุณครับ
ปิดแล้วยัง มี ค้างค้าง ปิดเลย